เฮ้ย กลิ่นออกเลยอะ
ก็โจ๊กไงอยู่ข้างล่างอ่ะลองดูดีดิ
พี่ครับวันนี้แม่กลับมาแล้ว เดี๋ยวเรามาแกล้งแม่กัน
อ้าว แกล้งแม่แกล้งอะไรลูก
ทุเรียน
อ้าวแม่ไม่ชอบทุเรียนไม่ใช่เหรอ
อ๋อหนูก็แกล้งแม่
อ้าว โดยการเอาทุเรียนใส่ไว้ในไหน
ใส่ไว้ในตู้เย็น
แต่กลิ่นมันจะแรงนะลูก
กินมันให้ แม่เปิดเองดีกว่าหนูได้รู้
เหรอ
ครับข้างในมีอะไรทำหนูเลยนะท่านนึง
ชั้นหนึ่งวะ เบาๆนะเดี๋ยวแม่ได้ยิน อ่ะเปิดให้ป๋าด้วยลูก TINTIN ป๋าถือกล้องอยู่
เปิดประตูข้างบนทำอะไรกันอยู่คะ
หนูมีของฝากเซอร์ไพรส์แม่
จริงเหรอ
ครับแม่เปิดเลย
แม่ก็มีของเซอร์ไพรส์หนูด้วย
ใช่ครับแม่ครับแม่ลงไปเปิดดูหนูมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ใช่แม่ไปลองเปิดตู้เย็นดู
เซอร์ไพรส์อะไรอะป๋า
เขาตั้งใจซื้ออะไรที่เซเว่นให้ไม่รู้แหละขนมมั้ง
ใช่ แม่เปิดในตู้เย็นเลยนะ
ไอ้พวกข้าวต้มเปล่าเห็นแม่ติ๊กกินอะไรไม่ค่อยได้ไงจัดฟันมา
อ๋อเห็นแม่ปวดฟันซื้ออะไรมาข้าวต้มเหรอหรือโจ๊ก
โจ๊ก
น่าจะเป็นโจ๊ก
โจ๊กเหรอ แม่ก็มีของมาเซอร์ไพรส์ด้วยแม่ซื้อมาจากที่ทำงานแม่ยังไม่เปลี่ยนชุดทำงานเลย งั้นเดี๋ยวไปดูของแม่ก่อนว่าแม่ซื้ออะไรมาให้หนู
อ่ะ
ฮะ
อ้าวเจ๋งทำอะไร
แล้วของเจ๋งมีไหมของเจ๋งอ่ะ
เจ๋งมีแล้วเจ๋งมีแล้ว มาเดินมาตามมาในครัวนี่
อุ้ยแม่มันเผ็ดนะแม่ เขียวผักออกนะแม่
ไม่ เดี๋ยวเขี่ยพริกออกนี่แม่ซื้อไส้กรอกมาให้น้องติน
ใช่
น้องที่ทำงานเขาสั่งมาเยอะก็เลยแม่ก็เลยซื้อต่อเขามา2 อัน
กินอร่อยเลยทีนี้
กินอร่อยเลยแต่แม่กินไม่ได้แล้วปวดฟัน
ตินเปิดไอ้นี่ให้แม่ดูซิโจ๊กที่หนูเตรียมไว้อะหรือข้าวต้มอ่ะ
แม่คะ
โจ๊กในนี้เหรอทำไมใส่ไว้ในนี้มันก็เย็น
ก็เดี๋ยวเอามาอุ่นไงเดี๋ยวมันเสีย
แม่คะแม่ลูกเปิดเลยนะ
อ้าวเหรอ โจ๊กวันหลังซื้อมาวางไว้เลยนะไม่ต้องมาใส่ตู้เย็นเสียรสชาติ
ป่ะแม่น้องตินตั้งใจซื้อมาแล้ว
แม่คะแม่เปิดเลยนะ
แม่เปิดเองเปิดตู้เย็นนี่เหรอ
จะเหม็นนะแม่
เฮ้ยโจ๊กเหม็นได้ไงลูก
เฮ้ย กลิ่นออกเลยอะ
ก็โจ๊กไงอยู่ข้างล่างอ่ะลองดูดีดิ
โอ้โห
โอ้ยนะ
ไม่ใช่โจ๊กแล้ว
ทุเรียน กระหลอก
กลิ่นนี้ กลิ่นนี้
ไม่เกี่ยวกับป่านะงานนี้
ป้าเกี่ยวกับแม่
มันอยู่ไหนเนี่ย
หนูไม่ใช่
ไหนโจ๊กแต่กลิ่นแบบ
มันขายมาก มันขายมากแม่
โอ้โห แล้วพี่แกก็ไม่ปิดไม่
เอาปิดตู้เย็นก่อนแล้วไอออก
โอ้ โหเสียรสชาติหมดเลย
เสียรสชาติอะไรรสชาติอะไรไม่ทราบสองคน
รสชาติหนูไง
รสชาติหนู
ไหนไหนโจ๊กแม่ลูก
เราก็ไม่รู้นะทุเรียนมั้ง ทุเรียนนี่
ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลย
มันไม่เหม็นหรอกขำๆตินบอกขำ
ใช่แม่มันเป็นทุเรียนมันเป็นทุเรียนรถฝนลงมา
ทุเรียนโดนฝนลงมา
ฝน ใช่แม่แล้ว
ยิ่ง เละยิ่ง
ก็ทุเรียนมันเหม็นเองแม่
โห
มันเป็น
แล้ว
ทุเรียนมันเหม็นไม่เกี่ยวกับเรานะลูก
ใช่ไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่แล้วประเด็นคือ ใส่ตู้เย็น ไม่ต้องเลยเปิดประตู ไม่ต้องเลยมานี่ก่อนทั้งคู่ไม่คือ
อะไร
ก็มันไม่เกี่ยวกับเราไงเกี่ยวที่ทุเรียนมันเหม็นเอง
ป๋าประเด็นคือ
อ้าว ไปดู
วิ่งไปไหนเอามานี่ก่อนเลย
มันไม่ใช่ความผิดหนู
ความผิดของใคร
ความผิดของป๋า
ไม่ใช่แม่บอกก่อนคือประเด็นคือซื้อทุเรียนมาไม่ว่า แต่ใส่ตู้เย็นหนึ่งนะข้อหาหนึ่งใส่ตู้เย็นสอง คุณชายทั้งสองคนไม่ มัดปากถุงเลย
ไหนทุเรียนไอ้หมายน้องตีนบอกเป็นโจ๊กไง
เพราะมันเป็นผักผิดภาษา
ใครวางแผนนี้
มาโน
มันไม่ใช่ความผิดเรานะลูกความผิดทุเรียน
มาโน มันเป็นความผิดป๋า
โอ๊ยซึ้งน้ำตาจะไหล
เป็นไงภารกิจแกล้งแม่เป็นไงลูก
หอกาก็ไม่สมบูรณ์
เหรอ
ไม่สมบูรณ์ออกครับ
เหรอ
ไม่ก่อนจบคลิปนะใครกินข้าว
อ่ะ
ป๋า
ทำไมไม่เก็บ
นี่ไงก็ถือกล้องมาถ่ายอยู่ไง กำลังจะไปเก็บ
กำลังจะไปเก็บ
โอเคสำหรับคลิปนี้ตินติน
นอนแม่ดู เพราะมันเป็นคลิปนี่แม่
ขำๆโอเคงั้นขอตัวลาไปก่อนให้แม่ลูกเขาเคลียร์กันไปแล้วครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย